สิบสีมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสเกสุกว,สวิหารติกะปะิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเทนะสัดทังปัจจามัตเทหิพิกุสะเตหิสเปเหวะอรหันเทหิ ัตถหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปติตาโหติพระวันวันตังสัทนายะภิกุสังฆาจะะจะอัคโขจตูนังตุทาวาสากาลิกะนังเทวานังเยเตท,ทะโหสิอะยังโหพระวาสเกสุกวสิหารติกะปิละวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะ สัทถิงปัจจามัตเตหิพิคุสตัตถิหิสัพเพเหวะอะันตาเตหิสัตหิจะโลกัตโตหิเทวตาเยปุเยนะสันปติตาโหนติภะกัวันตังสันทนานะพิคุสังฆะยันโนยันยันโนนะมะยัมปิเยนะพิกาเวเตนุปะสังฆเมยมามะอุปสะสังฆมาตวาพิกาวาโต ตันติเกปาเจกคาขาพายยามาติาทัคโขตาเทวตาเยยะถาปิมะนาวะละวาปุริโสสัมมาจิตังวาภาหังภาษาเยยะภาษาสติวาพาหังสัมมิยาเฉยะทเวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตติหิตาภะคะวโตปุริโต,าาาตปะริ หางสุท้าโขตาเทวตาพระกันตังอพิาตตาวาเทตวาเอเกมันตังอธิสุเอกมันตังทิสัโข,ขอเอกเทวตาพระกวาสันติเกอีมังคาถังอะาสิมหาสัม,มโยวาปะนะสิสมิงเทวกายาสัม,มะตะคาตาอะนันหตาอีมังธร,รมมะสัมมะยัง ทักขิตาเย,ยวะอัปปาาชิตสังคต,ติอัตโขอัปปาลาเทวตาพระกวัโตตันติเกยิมังคาทังอภาสิตัตตาพิกขโวสะมาทะหหสงจิตตังอัตโยอ,อุชุกะมะกุสุจะละทิวะเนตานิกะเอตวาอินลิยะนินิกติทิคิกิตา อะทะโขอะปาราเทวตาภะกันโตสันติเกอีมังคาทังอะาสิเจตวารีขังเจตวารีขังยินทะรีขังโหจะจะมาเชชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากกุมาตาสุทันตาสุสุสนาคิติอะทะโขอะปาราเทวตาภะกวัวโตสันติเกอีมังคาถังอาสิเยะจริง ุทธัง,างสารนะังกัตาเสนเตคิมิสันติปะยาภูมิปหาปะยะมนุสังเหตุทงังเทวะกายังปะลิภูริสันติอ,อัตโขปะกวาพิกุมันตาเตสิเยปุเยนะพิกเวทะสุสุโลกตาสุเทวตาสันติปติตาโหติตักขะทั สังทัสนายะภิกุสังขจักยปิเตภิกขเวอะหิสงอะเตตมัทานังอะหัตโตตัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะกะวันตนานังเอตัะม,มาเยวะเทวตาสันตปฏิตาอะหสิสงเสยยะทิปังไมหังอะตะระหิเยปิเตภิกขเวภิกโลกสันติ นาคตามัถธังอัครหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขะวันตังเอตปาลามาเยว,วะเทวตาสันปติตาพระวันตันติเศยถาปิไมหังเอเตระหิหาจาคิตามิพิกเวเทวกายนนา,านังนามิกิตานิสสามิเทวเวเทวกายนนา,านังนามิทิสามิ พิกเวเทวะกายานังนามนิตังสุทธาธสุทตะกังนามาสิกะโลทะภาสิสามิติเอวันพันเตติโคเตพิกุปัก,กะวโตวปัจเจโสสงภักขวา,าเตทะโจะสิโลกะมนุสามิยะถากุมมากัสสิตาเยสันติ สิลิคัมพะลังปะลิหันตาสัมมาหิตาปุถุสิหาวะลิสินาโลมัสากาลิสัมพุทโนโอทะตามะโสตุธาวิปสัสสตามานาวิลาพิโยปัจจัสเตนัตตวาวะเนกะปิละวะัตุททเวต,ตัตโตหะมันตะอิสัทธะสาวะเคสารเนลเต เอวะกายาอภิคตาเตวิหานาถะพิกะโวเตจะอัคตะปะกะละมุงสุตตวาพุทธศาสสนางเอตัมปะตุกะลาหุยานังอะนุนุสาทัสสนังเอเปเกหะตะทัสสขุงตหาสังอัตตาสารสิงตะตังเอเกสหัสสานังอะมโนสามัตถุสุงเอเปเกนัตตามัตตะขุง สีสาสพาหุหุงตตะสป,ปังอภิยายะวะกิขตาวานาะจักุมาตะโตอันติยาสัทธาสาวะเกสารเนระเตเตวิชานะเทวกายาอภิกนตาเตวิหานะทะพิกาโอเยโวหังกิตะลิสามิติลิหิฮานุปุสโพสหสหสาวะยากากุมมากะปิละวัตวา อิติมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนโททะมานาอภิการมงุภิกขุนางสามิตังวะหนังจะสหัสสาเหวะวะตตายะขานานตตวันติโนอิติมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนโททะมานาอภิการมงุภิกขุนางสามิตังวะนังสัตตาสิลาสิสหัสสะยะขานันตตวันติโนอิติมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโน โตทัมนาพิกามุงพิกุนังสามิตังวะนังอิเจเตโสสหัสหัสสายักขานานัตตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัสิโนโตทัมนาครพิกามุงพิกุนังสามิตังวะนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนโตทัมนาพิกามุงพิกุนังสามิตังวานังกุพิโรราชะคฮิโก เวปุสหะสานิเวสนังพิโยนงังสตาสหัสสังยังขานางังปุทิปุป,ปาสติกุพิโลราชาคหิโกโสปะคะสมัยตังวะนางปุริมันจะทีสังราชาท,ะตะะทัตตโถปัสสติคันทะทันพานางังอธิปติมหาราชายะสติโสปุตตปิตสา,าพระหวอินทนามามัพพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนทเทมาณะอภิกรรมงพิกุนังสามิตังวะนังทักกินันจัติสังราชาวิหุโโหจับปสาะสติกันทะทานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิรสาวะโวอินทะนามัตถกลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนทเทมานะอภิกรรมงพิกุนังสามิตังวะนัง ปจิมัจทีสังราชาวิลุปัคโผปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสบุตตปิสสะพะหโวยินทนามามัทพลาอิติมันโตยุติมันโตนณมันโตยะสัตสิโนโทตะมานะอภิการมพิกุหนังสามิตังวะหนังปุตตระจะทีสังราชากุเวโลตับปัสสะสติยักษานังอธิปติมหาราชายะสัตติโส บุตตาปิตาสะพะหาโวอินทะนามังทัพพลาอิทธิมันโตยุติมันโตันะมันตอยะสัสสีโนทธัมานาอภิกามุงภิกขนางสามิตรังวะนางปุริมาทีสังตะละทถโถทักขีเนนะวิหุหาโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตะะทีสังจัตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัศนาละมานาอตุสุ เวนะกะปิละวัตเเวตะตะแสงมหาวิโนทาสาอาโควิจนะนิกาทาสามายาคุเอทุเวเนถุวิทุจะวิทุโตสหจันทะโนสมหะเศตโถจะกินทุทันถุนะน,นิทันถุจะปะนาโทโอโปโมันโยจะเทวสโตจะมาติลิจิตเนโนจะคันทันโพนะโอราชานะ โน no. สะโผฮาคูปะจะสิโขจะเวติภะโลสุริยะวัจะสาเอเตจะนีจะราชาโนขันธันภาสะหาจะจลาลาจุพิมุทะมานาภิการมงคุนังสามิตังวะนังอาถาคูทหะพาะหะนาคาเวสะลาสะหาจะจัตกา สัพพะรัศหะอาอาคูปะยาคาสหะยาติภิยาโมนาทารัตถาจะอาคูนาคายะตติโนเอวันวันโนะมหานาโคโสปะคสะสภิตังวะนังเยนะคาลาเชสหะสาหะหติพิมพานิทาปิปักวิชาตะหักคุ วิหะยะสาเตวะนะมัทปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะหะอามังอภิกันตาทานะคารา,าชาณะมาสิสุปนโตเขมามะคาสิพุทธาสัตถหาหิวิญาหิอุปวาหะหะยันตานาคาสุปนาตหนะมากะสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสุมันทะ อสุาาะลาสิตาพระโลวะสหเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวขสาเวจะปิติสุจิติตะปะหาลาโทมนนจีสหสัญจะจะปะลิปุตตานังส,สัพเพเวโรจะมหากานิน,นานันตาวาริพลังเสนังหาลาหุพันธะมะ ปุขะมูสหโยธานิพันตานิภิกขุนังสามิตังวะนังอาโปจะเทวาจะทะวีจะเตโชว,วาโยตคาขะมุวะงวัุนาวัุนาเทวาโสโมจะสมะหะสาสหาเวตากาุณากายิการาคูเทวายะสัสสีนโนทเลเตทเลทากายาสเพ นานัตะวันติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสตีโนโตท่ามานาพิคาหงพิคูนังสามิตังวะหนังเวทูจะเทวาสหรีจะสมาจะทุเวอัจมาจันทะสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปุริขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุริขิตานักขตานิปุริขิตวาอาคูมันทะวราหกา วัสุนังวัสโโอเถโถตโกปะคะปุริทะโถทะรีเตทะรีทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโททะมานาภิกาะมงที่ขุนังสามิตังวะนังอัถาคูสะหาพูเทวาชะละมักคีสิขาวลิวะอริขกาขะโลชาจะอุมาปุพพะนิภาสิโน วะรุนาสหธรรมาจะอตุตตาจะอเะ,ะเนชกาะเสยะจุลิลาอาคูอาคูอาวาสะวะเนสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนานัต,ตวันติโนอิติมันโตจุติมันโตปนะวันโตยัสะสิโนโททะมานาอาภิกามุภิขุนังสามิตังวะนังสัมมาามหาสัมมามามนุษา มนุสตามาชิตาปทูศิกาอาคูอาคูมนโนปทูศิกาอาถาโคและหยโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนประรคามหาประรคา,คาอาคูเทวายาสาิโนทะเลเตทะเลหาคายาสเพนานตตวันติโนอิทิมันโตชุติมัโตว,วันนะวันโตยาสสิโนโทสะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิตังวะหนัง สุกากรุหาอารุณาอาคูเวกนาสาสหาโอทะตะคันหาปามโมกลาอาคูเทวาวิจักขันหาสหััตตาหาพระคชามิสกาจะอัสยาสิโนตหายังอาถาปชุมโนโยติสาวชิวัสติทะเลเตทะเลทากายาสเพ นานะัตวันติโนโอินต,ติมันโตชุติมันโตวันนาะวันโตยะสัสสิโนโวท,ทะมานาะอภิกามุภิกขุนางสาม,มิตังวะนังเขมิยาดุสิตามายากัตตะกายะสัสสิโนโสามพิตาการะมาเสถา <c oughs> <c oughs> โชต,ตินามาจะอ่า สาวาณิมาลติโนหาคูหาถาคูปะละนิมติตาตทตเ,เตเตทะเลทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอินต,ติมันโตทุติมันโตปันตวันโตยัสสติโนโทตะมานาอภิกรรมุงพิขุนังสามิังวะนังเศรษฐเตเตเท,เท,เท,เทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันติโน นามนวะเยนะอาหารถุงเยจันเยสัติสหัสหะปะวุฒาชาติมัคขีหลังโอคตินะมานะสหวังทักขิโมกตะหลังนาคังจะทวะอาสิตาติตังสุพัมมาปะริธรรมโมจะปุตตาปุตตาอิทิมะโตสหะสันสกุมาโรดิโสจะโสปะคะสาม,มิตังวะนัง ตหพัมพัมมามะกาละโลกานังมหาพัมมะตาติติติอุปป,ปันโนสุติมันโตพิสมากาโยยะสัตสโสทะเลสถะอัอัศลาอาคูปัจเจกะสะวัตติโนเตสัจจะมัทธโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสัพามาระเกมาละเสนอภิกันตามิปัสสะกัสหะสะมันทิยังอัะคันทะทะพันทะทะอาเคนะพันทะมัตตะโหตมันตาปะลิวาเลทะมาโวบุญจะทะโกจินังอิติตะทะมหาเสโนกันทะเสนังอภเพสเยสิปะนินาตะละมาหันจะ สกัตตวานะเพละหวังยาถาปะวุตะโกเมโคฐานะยันโตโสวิชุโกปทาโสบุจาทาวิติสังกุโตอสักยังวะสาตะจะสัพพังปะภิยายะวะคิวะวัคกิตวานะจะคุมาตะโตอะมันตาหิสัทธสาวะเกสารเนระ,ะเต มหาเสนาอภิกันตเตวิชานาัะภิกขโเวเตจะอภิกะกะกะลุงสุตตวาพุทธะสากตนังวีตะลาเคหิปักกะโมุเตนั่งโลมัมปิอิจฉยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพระยาติตายะสันติโนโทมันติสหภูเตหิตะวากาเตชะเน สุกตาติ yell, สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมะทิเตโชชะยะสิทิมหาธิมาหาคุณาปริมะตะปุญญาธิกะรสะ สัมพันตะละยะนิวาระนะมะขัตตะภะคะโตภะควัโตอรหะโตสัมมาสัมพุธทธะท้าวติงสัมะหาปุริสักนานุภาเวนะอริยะสะนุยันพญานุภาเวนะอัตถุตะละสะตะมังคะลานุภาเวนะสัพันนะนังสิกยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัศปัลามิตานุภาเวนะสหุตปคลามิตานุภาเวนะทัปะลมัถัปาัละมิตานุภาเวนะสีละสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตเชนุภาเวนะอิทานุภาเวนะภะลานุภาเวนะเยนะธัมมานุภาเวนะ จตุลาสิสิหะทำมักขันทุนุภาเวะนะนะวะโรกุตะละธรรมานุภาเวนะอัตังขิกะมัตคานุภาเวนะอัตะสะมาปติยานุภาเวนะชะหะพิญญานุภาเวนะ <c oughs> จะตุสัจญจานานุภาเวนะ ทัะภารยานุภาเมนะสัพพตาญาณุภาเมนะเมตตากรุณามุติตาอุเบขานุภาเมนะทัพพา,า,าปริตานุภาเมนะตะระนัญจยะสหานุภาเมนะตุยหังสัพพโลคโสกุปตะวะมะคะัทะโทมะ <c oughs> นัน นันสุป,ปายะสาวินันตุสัพอัตตาราชาปิวินส,สตุสัพพาสักปกาตุยหังสัมมานันตุทีฆะยาอยู่ตาตุยหังโหติสหวัตสเวเวนะสัพะตะงคฮิโกโหตุ <c oughs> สัพพทา อากาสัพปันพระตะวะนาภูตังขมาสหมุตถาอารักกาเทวตาตทัตตาตุมเหอนุรกขุตุพระวันตุสัพพะมังคลังรักขันโตสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพาโสติพระวันตุเตะพระวันตุสัพพะมังคลัง รัก so ันโตสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัตตาหนติพระวันตุเตพระวันตุสัพมังคลังระกันโตสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาหนติพระวันตุเตนัคขะตกยังขะปูตานังปาคขะหะวินาละยาปะริตตาสานุภาเวนะ หัตวาเตสังอุปเทเวนักตายักขะปูตานังปักาขะหาวินาละนาปะริตาสุนุภาเวนะหัตวาเตสังอุปเทเวนักขตายขภปูตานังปาคักขะหาวาละนาปะริตัสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปเทเว สิบพัเทกรัตคาถาอาตังอตีตังนานวาคาเมยะนปะทิกังเขอานาคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะติตามปะหินันตังอปตะจะนาคตังสิ่งใดล่วไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุปัตน,นจะโยธรรม,มังคทะตัฏฐะวิปสติสังหิรังสัง ปังตังวิธามะนุภะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งองแงไม่คล่องแคล่วในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืงให้ปุกปรงเถิดอับเทวะกิจจะมาตัปังโกชับยามะละนางสุเวพึงทำความเปียนเสีย ในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะิโนสังฆระเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผันเพียนกับมัจยุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาติมาตะปิงอะโรอะโหละตะมาตันิตัง ตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาติขาเตมุนิติพระมุนีผู้สง,งบย่อมเรียกบุคคลมีผู้มีปกติอยู่อย่างนั้นมีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีนหนึ่งเจริญด้วยการด้วยประการแฉแนชะนี้เลย 17. บเพิหปันจจเวคนาปัทะชาลาธรรมโมหิชะลังอะนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรวดพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรม โมมหิพยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณาธรรมโมมหิมระ,ะนังอะนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภะโววินาภาโว <c oughs> เราจะละเว้นเป็นต่างๆ <c oughs> คือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของละของเจริญใจทั้งสิ้นไปกมรมมะสะโกมหิกรมมะทายาโทกรมมะโยนิกมร,รกมมะพันทุกัมมะปฏิตะละโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแทนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พื่งอาศัยยะกัมมังกะลิสามิกะละยานังวาปะวะปาปะกังวาทัสสะทายาโทวิภรวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นถือไปเอวันอัมเหหิอพิหังปัจเจวิกะหิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนั้นทุกๆวันเถิด